สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ด ที Travel และนี่คือ เจ็ด ที Birthday มา room tour ห้องกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ห้อง เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ มืดนิดนึง เพราะว่า ในชั้นเนี่ยมันก็มืดเนาะ ไป ไปดูกันเลย เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเก้าอี้สองตัวอย่างนี้ แล้วก็เป็นเตียง อันนี้ก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะ request เอ่อ โรงแรมไปนะคะ สองหน้าต่าง ทีวี ที่นั่งอ่านหนังสือ หน้าต่างเยอะมาก นี่ แล้วก็วิวนะคะ นี่ อันนี้จะติดฟิล์มนิดนึงนะ ก็คือเป็นฟิล์ม ซี ทู เขานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ที่เก็บเสื้อผ้า มีกระจกตรงนี้ ตู้เซฟ ที่เก็บเสื้อผ้า ถังดับเพลิง slipper ห้องน้ำนะคะ ก็ถ้าเปิดประตูเข้ามาก็ได้อยู่ซ้ายมือเลย ใหญ่พอสมควร นี่มีอ่าง อ่างล้างหน้า ชักโครก แล้วก็ห้องอาบน้ำ มีไดร์แล้วก็ กาน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ ห้องก็กว้างขวางมากนะคะ นี่ อันนี้อาคาร Baiyoke sky hotel สองนะคะ ชั้น เจ็ดสิบเอ็ด สมาชิกวันนี้ หกคน อากาศยังแอบร้อนนิดนึงนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. อ่ะโอเค อืม ทำหน้าดี
กล้องไหนคะกล้องไหนก่อนกล้องไหนก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน
ๆสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะ
ค่ะ
มีโชคมีลาภเพจมีคนติดตามเยอะ
พรุ่งนี้ถูกหวยรวยเบอร์ เฮงเฮงเฮง
ๆหวยออกวันนี้ไม่ใช่เหรอแม่
เองพรุ่งนี้จ้ะเป่าแล้วนะ
อ่ะ Happy birthday to you
อาหารมาแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันที่แหลมเจริญซีฟู้ด iconsiam ชั้น
ห้าค่ะ
ถูกต้อง อาหารกำลังมาเรื่อยๆนะคะวันนี้เรากินอย่างบ้าระห่ำ วิวดีมากๆอ่า
เขาไม่มีถ้วยอันนี้มาให้อ่ะ
มีพริกน้ำปลาไหมอ่ะ
มีมีมี
ขอหน่อย ข้าวผัดปู อืม ตอนนี้นะคะอากาศก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ ฟ้านี่ครึมครึมมาแล้วนะคะ แต่ตรงนี้ยังใสอยู่นะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วด้านหน้าห้างเนี่ยเขาก็มีการแสดงแสงสีบวกกับน้ำพุนี่เป็นจังหวะแบบนี้เลย ว้าว อาหารเราก็ หมดก็สั่งหมดก็สั่งเรื่อยๆค่ะกินชมวิว วันนี้คนเยอะอยู่นะ อืม
ใครว่ากล้อง iPhone ถ่ายดอก
สวัสดีเดย์สองนะคะวันนี้เราตื่นมากินข้าวเช้ากันแล้วแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นแปดสิบสองของตึกสกายใบหยกนะคะอาหารก็เหมือนเดิมรอบที่แล้วเนี่ยเรามากินชั้นแปดสิบเอ็ดวันนี้คนเยอะเขาเลยน่าจะกระจายคน คนละชั้นกันนะคะ อาหารก็แบบเดิมเยอะเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูรายอาหารกัน หน้าตาห้องอาหารก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ชั้นแปดสิบสองจะไม่มีระเบียงยื่นออกไปสี่มุมเหมือนชั้นแปดสิบเอ็ดนะคะ นี่เป็นเมนูไข่กระทะนะคะ ปรุงเองตามสบาย แล้วก็จะเลือกเครื่องใหม่ก็ได้ ก็นี้จะเป็นพวกมักกะโรนีนะคะ ผัดผักผัดกะเพราพะแนง โอ้เยอะเหมือนเดิม ดูวิวข้างหลังสิ โอ้โห อย่างดี แต่วันนี้มีครึ้มๆนิดหน่อยนะ ด้านโซนของหวานก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตผลไม้รวมต่างๆนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นพวกคอนเฟก อาหารของใบหยกเนี่ยเขาเยอะ มีเยอะมากๆจริงๆ คือคุ้มอ่ะ ถ้ามาค่ะ ไม่ว่าจะตอนเย็นหรือว่าจะเป็นตอนเช้าวันติ่มซำ โอ้โหกำลังร้อนๆเลย ด้านเมนูข้าวก็จะเป็นพวกข้าวผัดไข่ข้าวสวยนะคะ อันนี้เป็นแกงกะหรี่กับข้าวญี่ปุ่นน่ากินมากๆเลย และที่นี่นะคะคือชั้น แปดสิบเอ็ด ของตึก Baiyoke sky hotel เป็นที่ที่กินดินเนอร์ด้วยนะ วิวก็จะสวยมากๆ นี่ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งนะคะ พวกข้าวเช้าอะไรเขาก็กินเสร็จแล้วก็เริ่มทยอยกลับกันแล้ว ตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยมีคน นี่นางแบบนางแบบ ลมแรงมากวันนี้แล้วดูเมฆ เรามาช่วงพายุฤดูร้อนพอดีเลย วิวสวยวิวดี ลมแรงมาก ถือว่าหนาวได้เลยนะตอนนี้ แอบเสียวเหมือนกัน แต่ข้างบนมีข้อเสียนิดนึงนะคะ ก็คือพวกสัญญาณโทรศัพท์อะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยแบบแรงมากเท่าไหร่ Wi-Fi มีแต่ก็มันก็ดึงกันหลายเครื่องอะเนาะ แต่ไม่เป็นไร มาถ่ายรูปแล้วก็รีบรีบกลับลงห้องพักคืน ออกจากใบหยกนะคะ เราก็มาต่อกันที่โรงแรมที่สองในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ นี่เลย Millennium Hilton นะคะ อยู่ข้างๆ iconsiam ข้างในนี้ดูดีหรูหรามากเลย บรรยากาศจะเป็นแบบโล่งๆ สว่างๆ ดูสบายตาดีนะคะ ตกแต่งได้สวยงาม เดินเข้ามาก็จะเป็นล็อบเอ่อเคาน์เตอร์นะคะ อยู่ด้านขวา ก็เดี๋ยวไป ต่อคิวเช็คอินกัน วันนี้เราจะนอนที่นี่หนึ่งคืน กำลังจะเข้าห้องพักกันนะคะ วันนี้เราพักกันที่ชั้น ยี่สิบเอ็ด ไปดูกัน อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เราอยู่กันชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องกันว่าข้างในเป็นยังไง อันดับแรกเอาคีย์การ์ดเสียบไปที่ หน้าประตู มีสีเขียวปุ๊บก็เปิดเข้าไป เปิดไม่ได้ ต้องให้มันแกลกก่อน โอเค โห แอร์เย็นมาก เข้ามานะคะ ก็จะเจอนี่เลยกระจกบานใหญ่ๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างอีกข้างๆเนี่ยก็จะเป็นตู้เซฟที่เก็บของ นี่มี เอ่อ เตารีด โต๊ะรีด ร่ม slipper สองคู่ เอ่อ แล้วก็ไฟฉาย แล้วก็ชุดคลุมอาบน้ำ โอเค ติดกันนะคะ จะเป็นห้องน้ำ นี่ก็เป็นอ่างล้างหน้า ขนาดกำลังดี มีกระจกแบบโอเวอร์มาให้ แล้วก็อ่างอาบน้ำ ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ไหม ชักโครก มีโทรศัพท์ข้างในด้วย แล้วก็ผ้าเช็ดตัวจำนวนสองท่านนะคะ และวันนี้นะคะ เราจองแบบว่าเตียง twin มานะคะ พอดีเราเปิดสองห้องเนาะ ก็ twin ทั้งสองห้องเลย <laughs> มาแบบครอบครัว ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซฟานั่งคุยนั่งเล่นกัน นี่ก็เป็นทีวีขนาดใหญ่ เดาว่าประมาณ ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ ส่วนบาร์ของเขาเนี่ย อันนี้อาจจะเป็น prop ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะ มีน้ำดื่ม ตู้เย็นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมินิบาร์ นี่นะคะ เครื่องดื่มก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะ ถ้าอยากรู้ว่าอะไรกี่บาทบ้างก็สามารถมาสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านบนของมินิบาร์ได้เลย และไฮไลท์ของโรงแรม มิลเลนเนียม ฮิลตันนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยวิวเจ้าพระยา เดี๋ยวขอดึงออกก่อน หน้าต่างเขาก็จะพาโนรามาให้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิวเจ้าพระยาแบบนี้ ไม่ค่อยมีอะไรบดบังเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรายังเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาได้ขนาดกว้างขนาดใหญ่เลยพอสมควร ตรงนี้ขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยนะ เนี่ย เห็นเขานั่งกันบ่อยเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวจะมี reference ขึ้นมานะคะ แบบนี้ และนี่ก็เป็นเซต birthday นะคะ ที่ทางโรงแรมได้เตรียมไว้ให้ สวยงาม น่ากิน แต่ตอนนี้อิ่มอยู่ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาที่วัดอรุณวรารามกันนะคะ แล้วก็ข้างๆเขาเนี่ยจะมีท่าเรือด้วย ซึ่งเรือเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็แบบดูดี โอเค ไม่ค่อยคนเครงเท่าไหร่ คนเยอะ ค่าเรือเนี่ยคนละสามสิบบาทนะ เดี๋ยวจะไปสุดที่ท่าสาทรกัน วิวตอนนี้ก็คือดีมากๆ อากาศวันนี้เป็นใจในการเที่ยวสุดๆ แต่ก็มาลุ้นกันนะว่าจะตกหรือไม่ตก นี่ข้ามสะพานด้วย แล้ววิวข้างหน้าตรงนี้นะคะ ขวามือก็จะเป็นตึก มหานครนะคะ แล้วก็เป็นคอนโด แมนารินนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น iconsiam แล้วตรงนั้นก็เป็น Millennium นะคะ ที่เราพักกัน อากาศดีนะคะ เรือก็ลำใหญ่ด้วย แต่คาดว่าฝนไม่ อาจจะยังไม่ตกนะ เพราะว่า ขาวๆ ไม่ครึ้มเท่าไหร่ ชาวต่างชาติเยอะมาก
ท่าเรือต่อไป iconsiam
ว้าว
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือรับส่ง iconsiam และรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีทอง ได้ที่ท่าเรือนี้ Next P
ตอนนี้นะคะเรากำลังล่องผ่านโรงแรมบันยันทรีนะคะ โหสวยงามมากๆ ข้างๆด้านขวาก็จะเป็นบ้านเจ้าพระยานะคะ โอ้สวยจริง นี่สมาชิก เออเรือโคลงเคลงมาก แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังล่องเรือผ่านโรงแรมตัวเองนะคะ Millennium นี่ตรงนี้เลย แม่ถามว่าลงไหม <laughs> ลงทำไมแม่จอดรถไว้อีกที่หนึ่ง <laughs> ถ้าต่อไปเป็นไอคอนนะคะ ดูความสวยงามในช่วงกลางวันกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ถึงท่า icon siam
iconsiam iconsiam สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ icon siam icon siam For passengers alighting here, please stand by at the exit.
เรือรับส่ง iconsiam และรถไฟฟ้า
เอ่อ
บี ที เอส สายสีลม ได้ที่ท่าเรือนี้ ท่าเรือนี้เป็นท่าเรือปลายทางของ เรือท่องเที่ยวเจ้าพระยา
อันนี้เหรอเรือเนี่ยอันเนี้ยเรือบัวไม่ใช่เหรอ
ขอให้ท่านตรวจสอบสัมภาระก่อนขึ้นจากเรือด้วย
ไม่เห็นใครบอก
Next
อ่า
เมื่อสักครู่นะคะ คนได้ลงไปเยอะมากตอนนี้ดูบนเรือ
แล้วเรามาไกลมาก
เอ่อโล่งแล้ว เพราะว่าท่าต่อไปคือท่าสาทรนะคะ ที่เป็นสุดสาย เดี๋ยวเราจะนั่งกลับคืน วันนี้บรรยากาศดีจริงๆอ่ะโหอยากจะให้ทุกคนมาจริงๆเลยอ่ะ เออ ตอนนี้กำลังล่องกลับมาที่วัดอรุณแล้วนะคะ ที่เราได้ ขึ้นตรงนี้เนาะ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ เป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ ใหญ่อยู่นะ
ระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
ถัดมานะคะก็จะเป็นกองบัญชาการกองทัพเรือ
Please mind the gap between the boat and the pier.
วันนี้คนเยอะนะ หาที่จอดยากอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ และนี่เลยวัดอรุณ สวยงามสง่า วันนี้เจอแต่ชาวต่างชาติเลยนะ ที่มาวัดเนี่ย ตัวลงกันเลย นี่นะคะ หน้าตาเรือที่เรานั่งมา ใหญ่นะคะ ขับเร็วแต่ก็มีโครงเคลงเล็กน้อย แต่เล็กน้อยจริงๆนะ
เอออุ้ย ได้ไหมเฉดนี้
กลับมาที่วัดอรุณนะคะ เพราะว่าเราจอดรถที่นี่เนาะ สวยงามอยู่นะ อย่างที่บอกว่ามีแต่ ชาวต่างชาติเลยดูดิ สูงยอดสวย การตกแต่งของเขานะคะ ก็จะเป็นลวดลายแบบว่าละเอียดละเอียดเลย ก็จะเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติมาก มีเดินขึ้นไปชมได้ด้วยนะคะ จะมีบันไดขึ้นไปด้วยวันนี้ อากาศยังดีอยู่นะคะ ถึงว่า เมฆฟ้าเนี่ย สีสันจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่พวกเราก็ยังยืนหยัดที่จะไปต่อ คนเยอะนะ ว้าโบ แวะทำบุญกันสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่มีองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ สวยสดงดงาม ดูที่เสา โหเขาวาดนั่นเนี่ย โหยาวไปถึงข้างบนเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนริมหน้าต่างนะคะ นี่ยังมีเรือสำราญเนี่ยล่องอยู่เลย สีสันเนี่ยสวยมากๆ คาดว่านี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ ประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ เกือบสี่ทุ่ม สวย ในห้องอาหารนะคะ ก็ขนาดใหญ่มาก ของกินเนี่ยก็เลือกให้เลือกกินได้แบบว่าเยอะแยะเลย โซนเบเกอรี่นะคะ ก็น่ากิน นี่ อย่างนี้เลย นี่ก็เป็นพวกสลัดนะคะ อ่า โอ้ สุดยอดเยอะมาก เป็นอาหารคาวกันบ้างนะคะ พวกไข่ไก่นะคะ ไข่ดาว ไข่ม้วนทั้งหลายนะคะ เมนูไข่แล้วก็พวก ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ แล้วก็พวกข้าวผัด นี่ ตรงนี้นะคะคือโซนล็อบบี้นะคะ ก่อนเดินเข้าห้องอาหาร ก็จะเป็นมุมของเบเกอรี่นะคะ ก็มีหลากหลาย ขนมให้เลือกเลย มีแบบน่ารักน่ารักด้วย สีสันสวยงาม ครัวซอง แต่ตรงนี้ต้องซื้อนะคะ ต้องจ่ายเงินเอง ไม่ได้อยู่ในอาหารเช้า ที่นั่งของโรงแรมนี้นะคะ ก็มีแบบว่าเยอะมากๆ คือรองรับได้ ขนาดเยอะเลยทีเดียว นี่ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์นะคะเดินขึ้นห้องพัก นี่ก็เป็นประตูทางเข้านะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอล็อบบี้อยู่ขวามือ ตรงนี้ ที่กำลังมีคนยืนเช็คอินอยู่นะคะ ก็เดินตรงไป ห้องอาหารจนสุดเลย ข้างบนนี้เขาตีเพดานสูงมาก ทำให้รู้สึก โปร่ง โล่งดีนะคะ ต้องแตะบัตรก่อนนะคะถึงจะยอมให้เรา กดเลขห้องได้ มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ชั้นนะคะที่เห็นในลิฟต์ตอนนี้นะ ชมวิวกันหน่อย ยังไม่ค่อยมีเรือแล่นเท่าไหร่เช้านี้ สังเกตว่าถนนตรงนี้นะคะยังไม่ค่อยเห็นว่ามีรถติดสักเท่าไหร่นะก็ดูแบบขับได้สบายๆกันอยู่ หรือว่าแถวนี้คนไม่เยอะไม่น่าใช่ ตรงนี้นะคะก็จะมีฟิตเนสด้วยอยู่ที่ชั้นสี่ของโรงแรมเลยนะคะเครื่องเล่นก็เยอะพอสมควรเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาสายๆแล้วคนก็จะน้อยหน่อยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยก็เหมือนเดิมก็จะเป็นวิวเดียวกันกับห้องพักเลยแต่ว่าจะต่ำลงมาหน่อย ก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะคะ เดินถัดมาสุดของห้องฟิตเนสนะคะก็จะเป็น ชั้นข้างล่างให้เดินลงไปนะคะก็มีคนเต้นแอโรบิกแล้วก็เป็นโซนของ มวยไทยนี่มีกระสอบให้ทดลองเตะกันด้วย ถัดมาจากฟิตเนสนะคะก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำ นี่ เขาจัดสวนได้สวยมากเลยนะคะแบบดูดีอะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็จะมีขายเครื่องดื่มด้วย ราคาก็จะตามนี้เลย ช่วงนี้ก็มีหนึ่งฟรีหนึ่งกันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบาร์นะคะ เปิดให้บริการช่วงหกโมงเย็นเย็นๆเป็นต้นไป นี่ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำ ขนาด ขนาดก็ใหญ่เลยนะคะ ไม่ ไม่เล็กนะ อาหารคาวก็มีนะคะ ตรงนี้ถ้าใครจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำแล้วก็นั่งรับประทานอาหารรออะไรอย่างนี้ก็ได้เลย ราคาก็จะตามนี้ หรือว่าจะสแกนดูตรงนี้ก็ได้นะคะ วิวจากสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เก้าอี้ให้นั่งชมวิวเนี่ยมีเยอะมากๆ ก็คือเป็นแบบครึ่งวงกลมเลยแหละค่ะ ที่เขาจัดวางเรียงไว้ให้ สระน้ำนี้ลึกประมาณ หนึ่งจุดสาม เมตรนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถนี่มองชมตึกมหานคร โอ้ สวยๆเลย อันนี้เลอบัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือติดกับห้าง iconsiam นะคะ นี่ แล้วก็คอนโดแมนดาริน ตึกที่สูงในที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งกินนั่งเล่นนั่งรอลูกหลานได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกเขาจัดไว้สวยมากๆเลยอะ นี่แล้วก็นั่งเป็นวิวสระว่ายน้ำไป นี่เลย ก็สำหรับที่พักโรงแรม Millennium Hilton Bangkok ที่นี่นะคะ ก็ดีมากๆเลย ห้องพักก็ใหญ่ การบริการก็ดี อาหารเช้าก็เยอะนะคะ แล้วก็ activity ทั้งหลายเนี่ยก็มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ แล้วก็ที่ต่อยมวยก็มีนะ แล้วก็มีลานโยคะด้วย แต่ว่าวันนี้เขาปิดประตูก็เลยไม่ได้เข้าไปให้ดูกันนะคะ โอเค คลิปนี้เป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมคะ ก็ก็หากมีสิ่งใดที่รีวิวผิดไปต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลามันสั้นๆนะเนาะ โอเค คลิปหน้าจะไปเที่ยวไหนจะติดตาม เจ็ด ที Travel ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ